จับพิรุธคุณอ้นค่ะใช้คำว่าเจ้าชายนำหน้าชื่อก่อนจะลบออกแถมเคยโผล่ร่วมงานคนล้มเจ้า คนไทยต่างเริ่มพากันสงสัยค่ะว่าเหตุใดคุณอ้นจึงเคยใช้คำว่าเจ้าชายนำหน้าที่ในบริษัทของตนเอง หลายคนพากันสงสัยค่ะว่าทำไมคุณอ้นถึงไปโผล่ในงานคนล้มเจ้าหรือไปเป็นเครื่องมือของฝ่ายไหน เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นที่หลายๆคนต่างพากันสนใจเป็นอย่างมากค่ะนั่นก็คือเรื่องของนายวัชเรศวิวัชรวงศ์ค่ะหรือว่าคุณอ้นนั่นเองนะคะพระโอรสคนที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชซึ่งอยู่ๆก็เดินทางกลับมาประเทศไทยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าต้องการมาลงหลักปักฐานอย่างเต็มตัวซึ่งในครั้งแรกที่มาที่ประเทศไทยนะคะคุณอ้นก็ได้รับการตอบรับไม่ต่างจากเชื้อพระวงศ์ท่านหนึ่งค่ะมีบางคนเนี่ยนั่งพื้นเฝ้ารอต้อนรับในหลายๆงานพิธีนะคะทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วคุณอ้นก็คือสามัญชนธรรมดานั่นเองค่ะจึงทำให้เกิดการตั้งคำถามถึงความเหมาะสมอย่างเป็นวงกว้างในขณะนี้แต่ก็มีหลายๆคนนะคะที่ออกตัวว่าไม่เห็นจะแปลกอะไรก็เป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่ทำให้ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ค่ะนั่นก็คือเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมานะคะได้มีการพูดถึงบริษัทกฎหมายเปิดใหม่ค่ะซึ่งมีชื่อว่า VVV Group นะคะซึ่งก็เป็นเครือข่ายของ Corporate Group เป็นนิติบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะตั้งเป้าที่จะรับงานในประเทศไทยแล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะโดยมี partner เนี่ยเป็นบริษัทกฎหมายชื่อดังของประเทศไทยอยู่ 2 เจ้านะคะและทางของคุณอ้นเองด้วยในสหรัฐค่ะซึ่งข่าวการก่อตั้งบริษัทของคุณอ้นเองนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยพากันให้ความสนใจค่ะเข้าไปดูผู้ถือหุ้น โดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้ต้องหาที่มีคดี 112 ติดตัวนะคะอย่างเช่นสมศักดิ์เจียมธีรสกุลค่ะออกมาเปิดเผยค่ะว่าคุณอ้นเนี่ยใช้คำนำหน้าชื่อว่า Prince วัชเรศวิวัชรวงศ์เป็นประธานแล้วก็เป็น Senior Partner ซึ่งในขณะนั้นนะคะหลายๆคนเนี่ยก็พากันให้ความสนใจค่ะว่าทำไมคุณอ้นเนี่ยถึงใช้คำว่า Prince หรือเจ้าชายนำหน้าชื่อนะคะอีกทั้งในคำกล่าวแนะนำตัวเนี่ยก็ยังใช้คำว่า Second Son of His Majesty King วชิราลงกรณ์หรือพระโอรสองค์ที่2ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ แล้วก็ยิ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยนะคะที่เข้าไปเห็นเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่สบายใจค่ะเหมือนเป็นการเข้าข่ายแอบอ้างเบื้องสูงเพื่อที่จะหวังอะไรหรือไม่นะคะอันนี้ไม่ทราบได้แต่ว่าต่อมาเนี่ยคุณอ้นก็ได้เปลี่ยนคำนำหน้าชื่อจากคำว่าเจ้าชายมาเป็นนายค่ะในเวลาไม่นานนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคนสร้างเว็บเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจในบริบทของตัวของคุณอ้นหรือเปล่า อันนี้ทางทีมงาน The Critics นะคะไม่อาจจะทราบได้เลย แต่ว่าคุณอ้นเนี่ยไม่ได้ออกมาชี้แจงในประเด็นนี้แต่อย่างใดนะคะ แล้วเรื่องนี้ค่ะก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรงแล้วก็ถูกสังคมตั้งคำถามกันอย่างมากในขณะนี้นะคะ ต่อมานะคะจากที่บริษัท VVVGROUP ค่ะเปิดตัวตั้งเป้าอย่างยิ่งใหญ่เลย กลับค่อยๆถูกลดความร่วมมือลงจาก partner นะคะเหลือเพียงแค่เป็น Business Consortium ค่ะ โดยตั้งเป้าหมายจะรับงานจบเป็น job ๆจนสุดท้ายก็ลดระดับความร่วมมืออีกค่ะ เหลือเป็นแค่พันธมิตรแต่ในนามนะคะ แล้วก็จะมีส่วนร่วมแค่การแนะนำลูกค้าให้กันและกันเฉยๆค่ะ ไม่มีโปรเจกต์ร่วมกันแล้ว ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยทำให้เกิดการตั้งคำถามค่ะในเรื่องของความเหมาะสมของคุณอ้นนะคะ และคนรอบข้าง รวมถึงหลายๆคนเนี่ยก็พยายามจะพูดในมุมมองว่าคุณอ้นก็คือหนึ่งในราชวงศ์อันนี้แนะนำค่ะว่าต้องระวังเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเมื่อย้อนกลับไปอีกนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน 2566 ค่ะ Facebook ของ VOA หรือ Voice of America นะคะ ได้โพสต์ข่าวพร้อมกับภาพของคุณอ้นเนี่ยไปร่วมชมนิทรรศการโฉมหน้าเหยื่อ 112 ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียค่ะ ที่จัดโดยนายประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ค่ะ ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหา 112 นี่แหละที่หนีคดีไปอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ทีนี้เมื่อคุณอ้นเนี่ยไปปรากฏตัวในงานเนี่ยนายประวินก็รีบนำภาพมาโพสต์ Facebook ทันทีเลย พร้อมกับเขียนข้อความค่ะบอกว่าได้รับเกียรติจากคุณวัชเรศวิวัชรวงศ์หรือคุณอ้นเนี่ยมาร่วมชมด้วย นี่คือการพูดคุยอย่างมีอารยะต่อประเด็นที่เต็มไปด้วยความป่าเถื่อน ซึ่งทางด้านของนายสนธิลิ้มทองกุลนะคะ ก็เคยแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณอ้นวัชเรศจะไม่ได้อยู่ในสถานะสมาชิกราชวงศ์นะคะ แต่ก็ต้องรู้ว่าตนเองไม่ใช่คนธรรมดาค่ะ ถึงอย่างไรก็เป็นสายเลือดขัตติยะของราชวงศ์จักรี คุณอ้นกับน้องชายเนี่ยเดินทางมาประเทศไทย ได้รับการต้อนรับจากประชาชน เดินทางไปรอรับแล้วก็ชื่นชมจำนวนมาก คุณอ้นต้องทราบค่ะว่าคนที่ไปต้อนรับนั้นชื่นชมคุณอ้นน่าจะเกือบ 100% เป็นคนที่รักสถาบันแล้วก็รักราชวงศ์จักรี ปกป้องสถาบันทั้งนั้น ไม่เช่นนั้นก็คงไม่ไปต้อนรับ แล้วจู่ๆคุณอ้นก็ไปปรากฏตัวกับคนอย่างนายประวิน การที่คุณอ้นกล่าวอ้างว่าไปเพื่อให้รู้นั้นฟังไม่ขึ้นเลย เพราะนิทรรศการของนายประวินแค่ชื่อเรื่องโฉมหน้าเหยื่อ 112 ก็รู้แล้วว่าเป็นนิทรรศการด้านเดียวที่มุ่งเน้นโจมตีสถาบันทำลายความมั่นคงของประเทศ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้นะคะ ก็ถือว่ากลายเป็นข่าวใหญ่เลยค่ะ แล้วก็รุนแรงมากๆเลยในช่วงนั้นนะคะ หลายๆคนเนี่ยต่างพากันให้ความสนใจค่ะ แต่การที่ฝั่งล้มสถาบันเนี่ยเอาคุณอ้นมาขยับเป็นหมากในกระดานอยู่เรื่อยๆ อันนี้ก็ต้องเรียกว่า เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะมีแผนการอะไรต่อไปค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสาร สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตอนนี้ได้เลยค่ะ